สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็ อันนี้เราจะมาทำอะไร
เอามาแบ่งสายครับจะสลับแบ่งสาย
เรามาจับฉลากแบ่งสายนะครับของ Elsword Battle Royale
Battle Royale
BR นั่นเองนะครับก็
ทั้งแบบ VR Team แล้วก็ Survival นะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับ
ของผมนี้อาจน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมคือเซียมไซนั่นเองนะครับส่วนนี้ครับคือ
ครับผม เซมปูทันครับ
เซียมปูทันนะครับ
ครับ
ปูทันนี้คืออะไร
เป็นกระต่ายตัวหนึ่ง
กระต่ายตัวหนึ่ง ใช่เหรอแล้วทำไมเป็นปู
ไม่รู้ครับผมเอามาจากคุรุมาตี้มันเท่ดี
ไม่ได้ให้ความตอบเลยเลยโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เรามาจับฉลากแบ่งสายนะครับของแบบทีมแล้วก็แบบเดี่ยวซึ่งเราจะมาบอกก่อนว่า
เดี่ยว
แบบทีมเนี่ยทั้งหมดที่เราได้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยมีกี่ทีม
10 ทีมครับผม
10ทีม
ใช่
นะครับก็
ก็ได้ยืนยันสิทธิ์มาแล้วก็ทั้งหมด 10 ทีม
เป็น 10ทีม 10ทีมก็แปลว่าเราจะมีการแข่งทั้งหมดเป็นแบบพบกันหมดก็คือแข่งทั้งหมดคนละ9รอบ
ใช่ครับ ใช่
เป็นการเก็บคะแนนนะครับ ก็ ส่วนแบบ Survivor หรือแบบเดี่ยวเนี่ยมีกี่คน
มีทั้งหมด18คนครับผมที่ยืนยันมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด3สายสายละ6 คน
สาย ละ6คน
โดยการแข่งแบบเดี่ยวเนี่ยครับเราจะ หาผู้ชนะเพียง สายละสามสองท่านเท่านั้น
สายละ2
แล้วก็ไปชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสอง
ก็คือแบ่ง3สายแล้วเอาที่1ที่2ของแต่ละสายเนี่ย
อีกรอบหนึ่ง ใช่ครับ มาเจอกัน
ไปเจอกันเป็นอีก6คน
ใช่ครับ
6 คนแล้วหาผู้ชนะ1ถึง 3โอเค
ใช่
แล้วเรามาดูของรางวัลดีกว่า ของรางวัลเนี่ยเป็นอะไรบ้าง ดูเดี๋ยวดูหนึ่งนะครับ
ก็เป็นนี่ครับ
ก็อันดับ1เนี่ยจะเป็นไอเบิร์นคนละ100ชิ้น
โอ้เยอะมากครับ
กับกล่องบอสกล่อง raid บอสอีกคนละ20กล่อง
ครับผม
อันนี้คือที่1นะครับที่1ส่วนที่2เนี่ยก็จะได้ไอเบิร์น75ชิ้น กับกล่องบอส raid อีก10กล่อง นะครับ ส่วน อันดับ3ก็จะเป็น50กล่องได้50กล่องแล้วก็ กล่อง raid บอสอีก5กล่อง
ผมว่าเยอะมากนะครับ
นะครับ ก็โอเคเยอะพอสมควรซึ่งบอกก่อนว่า
โอเคในระดับหนึ่ง
ในโหมด Survivor เนี่ยเราจะมาจัดแข่งใน รายการ Elsword Live Stream นะครับในวันศุกร์
live stream ครับ ใช่ เดี๋ยวเราจะ
เราจะนัดประกาศว่าแต่ละสายเนี่ยจะมาแข่งกันวันไหนอะไรยังไงนะครับส่วนแบบทีมก็เหมือนกันแบบทีมเนี่ย
นัดกันอีกทีหนึ่ง ประกาศ เราจะสุ่ม
เราจะ
ทีม
สุ่มทีมขึ้นมานะครับเป็นหมายเลขเราจะแบ่งสายเป็นประมาณนี้นะครับ
สุ่มทีมเข้ามา
อันนี้เขียนเองเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs> กากมากนะครับ
เดี๋ยวของเดี๋ยวเราทำใหม่เดี๋ยวทำสวยกว่านี้
ก็เราจะจับ เดี๋ยวป้ายเราทำสวยกว่านี้นะครับ ก็คือเราจะจับเป็นหมายเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็จะทำการ จับไอ้สุ่มว่า คู่ไหนเนี่ยแข่งวันไหนแข่งอาทิตย์ไหนบ้างในแต่ละรอบนะครับซึ่ง เราจะให้ บางคู่เนี่ย มาแข่งในรายการด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็คือแต่ละรอบเนี่ยเราจะแข่งในภายในอาทิตย์นั้น ซึ่งคนที่ไม่ได้แข่งในรายการเนี่ยก็จะต้องส่งผล
มาให้เราดู
การแข่งขันเป็นอัดวิดีโอมาให้เราก่อนวันศุกร์หรือภายในเช้าวันศุกร์
ใช่ครับ ใช่ภายในวันศุกร์ก็
ภายใน
ส่งผ่านทาง Dropbox หรือ YouTube ก็ได้
ประมาณนั้นนะครับก็คือส่งผลมาเราจะได้มาประกาศผลทั้งหมดภายในวันศุกร์ในรายการเลยนะครับหลังจากแข่งคู่ที่มาแข่งในรายการเสร็จไปด้วย
ใช่ครับผม
ประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจับฉลาก
กันเลยดีกว่า
กันเลยนะครับ
รอบแรกเป็นแบบไม่
นี่ รอบแรกครับรอบแรกเป็นการจับฉลากแบ่งทีม
แบบทีม
นะครับ
นะครับเห็นไหมครับเห็นไหม
เห็นไหม
เห็นไหมซ้อนไหม
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวเขย่าก่อนไหมเพื่อความนั่นหาว่าเรานั่น
ได้เขย่า
โอ้โคตรหนักเลยครับ
หนักเหรอ
หนักหนัก
โอเคครับเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
ทำทีมที่หนึ่งครับ
อันนี้ไข่โอ้ไข่เล็กมากเลย เฮ้ยแกะไข่ไม่ออกเอาได้ละ
แก่ไม่ออกได้ละ
ทีมแรกนะครับ Burning Tenka ชาลาเฮชชาลา
โอ้โหนึกว่าเซนเซย่ามาเองนะครับ
โอ้โหเซนไซย่าอะไรนี่มันดักกันบอล
เฮ้ยดักบอล
โอ้ย
เออ
แค่ชื่อทีมคนแรกก็ทีมแรกก็ไปซะแล้วนะครับ
ที่
อะไรจะขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวขอรอจดแป๊บนึง Burning Tenka ใครมันคิดชื่อทีมมันเนี่ย
โอเคครับ คาร่าเฮดคาร่า
อ่ะต่อไปครับ โอ้ อ่ะแกะบ้าง
นี่ครับ
อ่ะ ครับ
นี่ครับผม
ทีมที่สองครับ Accel Synchro หรือเปล่าอ่านถูกไหมอ่ะลองอ่านดู
ถูกครับผม
อ่ะถูกนะ
Excel Synchro
โอเค โอเคครับอ่ะ เปิด อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
มาช่วยกัน
เฮ้ยอยู่ไหนโอเคเอารถ
เฮ้ย ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตื่นเต้น
ใจเย็น
โอ้โหแกะยากอ่ะมาละ
ๆมาละมาละ
โอเคครับชื่อทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่แบบบ่งบอกว่าแบบกูต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ครับ เครื่องปั่นไอ100 อัน ชื่อย่อไอ คือแบบต้องเอาให้ได้ใช่ไหม
ชื่อเขาประกาศมาแล้วว่าเขาต้องเอาที่หนึ่ง
ชื่อประกาศเลยว่าแบบกูต้องได้ที่หนึ่ง
ครับอันดับสี่ครับผม
ครับเสียหยิบอ่ะหยิบบ้าง
เอารุด ได้ละ
นะครับ อันดับ 4 นะครับ เลสเลสอะไร เลสเลสเลสบารอนนะครับ โอเค หมายเลข 4
หมายเลข5 ผม
5แล้ว 5แล้วเหรอ
อันดับ5แล้วครับ
อ๋ออันดับ 5 โอเคครับ
นี่ครับ
หมายเลข 5 นะครับ Error Cat เป็นแมวพังเหรอครับ จะทำคอม Error หรือเปล่า
อันนี้อันดับที่6นะครับ
หมายเลข 6
ใช่อันดับ6
อันนี้หมายเลข 6 นะครับ อ้าวเฮ้ยหล่น
เอาหล่น
โอเค Hello Kitty Kingdom นะครับ เอ๊ะทำไมเรามีแมวหลายตัวจัง นะครับ มีแมวหลายทีมเหลือเกิน ผมจับเลยแล้วกัน เขียนไป มีหน้าที่เขียนก็เขียนไปนะฮะ ต่อไปครับ ปิกาจูเริงล่า อันนี้เราเป็นงานรวมสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
นั่นสิ
มีแมว มีหนู นะครับ ต่อไปครับ
ครับ
โอเค ผิดด้าน ซีเนมกูไก่
ซีเนมกุ๊กไก่
กูไก่ อันนี้กูไก่เหรอ คุณพิมพ์ชื่อเขาตกหรือเปล่า
ไม่ตกนะ
ไม่ตกเขียนมาอย่างนี้ใช่ไหม
เขาชื่อกูไก่หรือเปล่า
ชื่อกูไก่หรือเปล่าเขาอาจจะเป็นแบบว่าเป็นทีมเขาอาจจะแบบมี คนชื่อกู คนชื่อไก่
กูไก่
ส่วนอีกคนนึงลืมเขียนชื่อ
ชื่อเนมเอา
โอ้คือไปไกลมาก
อันนี้อันดับ9นะครับ
9นะครับ
ใช่
แจ๊สสเปรดแดด
แจ๊สสแตทแดด
โอ้โห ไอชื่อทีมนี้เท่มากเลยผมชอบอ่ะ
อันนี้อันดับสุดท้ายอันดับที่10นะครับผม
ครับไข่อยู่ไหน หาไข่ไม่เจอ เจอละเจอละ
เจอละ
โอเค
เอา
อ่ะ
อันนี้ทีม
เอลโปรเจกต์
เอลโปรเจกต์
โอ้โห ชื่อทีมที่เป็นบ่งบอกถึงการเป็นเกมนี้นะครับ มาอันดับสุดท้ายเลย
ครับอันดับที่10นะครับ
อันดับที่ 10 นะครับ ก็
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมเดียแบบทีม
เป็นที่เรียบร้อยสำหรับแบบทีม
เดี๋ยวในช่วงเย็นๆเดี๋ยวเราจะทำตารางกราฟิกมาให้นะครับ
ครับ
จะดูง่ายๆนะครับ
คราวนี้เราจะมาจับแบบ เดี่ยวนะครับ ก็คือแบบ Survivor ที่เป็น3สายเนี่ย ก็คือเราจะจับฉลากขึ้นมาทีละ6คนนะครับ ว่าใครจะ อยู่สายไหนบ้างอะเรามาจับสายที่1ก่อนดีกว่า โอ้ยครับ จับมา
6อันเลยครับแล้วค่อยเปิดทีเดียว
6ไข่เลยนะครับ
มีเท่าไหร่นะครับ2อันนะครับ
2 ครับ2โอเคครับนี่จับโฟมขึ้นมาด้วยแล้วเนี่ย มา <laughs> โอเคครับคนแรกนะครับคนแรก
ของสายที่หนึ่งนะครับผม
ของสายที่1นะครับ เบ็ตตี้9นิ้ว อ่ะ อันนี้
ผมนี่ยอมเลย
คน อันนี้เป็นอะไรกับนิกกี้หรือเปล่า นะ
นิกกี้พิมพ์ใช่ไหม
โอเคครับคนต่อไปครับ ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่ครับ คนต่อไปครับ เดี๋ยวดูสิ แอสเซลสปรินเนอร์ คนนี้ผมเจอในรายการบ่อยเหมือนกันนะครับ มา PVP ก็แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ Elsword
Elsword นะ
Elsword ครับ Elsword นะครับ Elsword โอเคโอ้โหอันนี้ป้ายใหญ่มาก The Dragon นะครับ โอเค คนหนึ่งนะครับสำหรับสายที่1เป็น
คนสุดท้ายของสายที่6เอ้ยสายที่หนึ่งนะครับ
คนสุดท้ายของสายที่1ครับ ในหน้าเขย่านม ชื่อย่ออบไปนะครับ
ผมไป
อบไป
คุ้นๆนะเหมือนผมเคยเห็นผมไปที่ไหน
นะ ที่ไหน <laughs> แล้วแต่คุณนะครับ โอเคเป็นว่าสายที่1นะครับ เรามาทวนกันอีกครั้งนะครับสายที่1เนี่ย
เป็นที่9นิ้วครับคนแรก
มีเบ็ตตี้9นิ้ว ฟ็อกซี่ แอสเซลสปินเนอร์ Elsword เดอะดากอนแล้วก็ ในหน้าขยฮะในหน้าเขย่านม
ในหน้าแถว
เขียนอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกโอ้
มาเดี๋ยวผมขอจับมั่งดีกว่าสายสอง
โอเค จับเลยครับ
สายสองนะครับ
วาง
วางวางวาง
ไว้ครับวางไว้ ขาดอีก2 3
อันเดียว
โอเควางไว้ครับวางไว้ โอเคครับ คนแรกนะครับของสายที่2นะครับในการโหมด Survivor ครับก็คือทำไมผมเปิดแม่งกลับหัวทุกรอบเลย Red Bud นะครับ Red Bud อ้าวกลับหัวอีกแล้ว โอเค ผลที่2ครับBrave Vesperia ใช่ไหม
ใช่ใช่เบฟ
Brave
เวสเพเลีย
Vesperia นั่นเองนะครับ โอเคครับคนที่3ครับ Win Gamer ไทย
โอ้โห
เทียสนะครับมี สัญลักษณ์ว่ามาจากประเทศไทยนะครับ ก็ เมื่อกี้มีตัวแทนไทยนะครับต่อไปเราจะอาจได้ตัวแทนเกาหลีนะครับ โอเคครับ อาคุมายูริทริกนะครับ อันนี้ก็เหมือนเคยเห็นเหมือนกันนะครับ คนนี้ จริงๆหลายๆคนเนี่ยเคยเห็นใน Elsword live stream บ้างเหมือนกันนะครับ นะครับฟอกเกอร์ครับ
ฟอกเกอร์
ฟอกเกอร์ เอาละคนสุดท้ายของสาย 2 ครับ Neo Dark Saber คนนี้เจอบ่อย นะครับ
โอเคครับผม
โอเค
ก็เดี๋ยว
พูดทวนอีกที
ทวนอีกทีนะครับ
ครับ สาย 2 ครับ มี Red Bud นะครับ Brave Verse Pilia
พูดที่เรียน
เขียนหนังสืออ่านไม่ออก โอ้
ภาษาอังกฤษไง
คนที่4ไอ้คนที่3นะครับ Win Gamer นะครับ คนที่4 อาคุมายูริฟิก คนที่5 ฟอกเกอร์
ฟอก คนสุดท้าย
และคนที่6 ครับ Neo Dark Saber นะครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นการจับสายที่สามนะครับเป็นสายสุดท้าย
เสียที่3ครับก็คือคนที่เหลือทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
เรามาเปิดดูทีละอันเลยดีกว่า
ใช่ คุณก่อนเลย
โอเคครับ คนแรกครับ ม้าเฉียวนะครับ
โอ้ไม้เฉียวที่ผมเห็นใน Facebook นี่มีแต่คนให้กำลังใจเขาเยอะ
อ๋อเขาหลุดมาจากสามก๊กหรือเปล่า
มันไม้ไม่น่าใช่เลยนะ
ตัวเดียวกันครับ คุณไม่เคยอ่านใช่ไหมเนี่ย <laughs> หยิบครับ
อย่า ได้แล้วครับ
โอเคครับ โฮลี่แกนเชอร์
Holy shit
นะน่าจะอ่านถูกนะ
อ๋อ น่าจะใช่
โอเคครับ คนที่2ครับโฮลี่แกนเชอร์
อ่านถูกอ่านผิดก็อย่าว่ากันนะครับ
อ่านผิดก็ไปพิมพ์คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์เอานะ
ใต้คลิปนะครับว่าชื่อผมอ่านยังไงนะครับเวลา
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะ
พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับเวลา ออกรายการ
การ
ในการแข่งขันจะได้อ่านถูกนะครับ คนที่3ครับ เดลสเปซ นะครับ
ใช่ครับเดลสเปซ
เดลสเปซ หยิบเลยครับ
ต่อไปคนที่สี่นะครับ เฮ้ยเจอละ
มานะครับ
เดี๋ยวให้ครับผม
โอเคครับ
โอ้ย นี่ครับ
คนที่4โค้ชโซลิเตลี่ ดูจากชื่อนี่ผมว่าน่าจะเป็น อีฟหรือเปล่า
น่าจะใช่นะครับ
พวกที่มีชื่อนำหน้าว่าโค้ดเนี่ยนะครับ เมื่อกี้ผมอ่านนึกว่าเป็นโซลิแตร์ครับไพ่เกมไพ่ในคอม
เกมไพ่
โอเค
ก็แต่เขาจัดแข่ง25 ปีด้วยนี่ตอนนี้
ครับ
ไม่ใช่แล้วคนละเกมค่อยว่ากัน
เอาไว้ทีหลังนะครับเรื่องนั้นนะครับ
เก็บความรู้เล็กๆน้อย
โอเคครับคนที่5ครับ Source of Player นะครับ Source of Player มีชื่อย่อว่างำงำนะครับ น่ารักมาก
ชื่อจริงหน้าโคตรเกรงขามนะครับ
โอเคครับ
คนสุดท้ายนะครับ ขออนุญาตยืน
เทออกมาเลยไหม
เฮ้ย
จะเจอไหมเนี่ย หายครับคนสุดท้ายหายไปแล้วครับ
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วครับ
โอเค เมื่อกี้หัวหลุดหรือเปล่า โอเคครับ คนสุดท้ายครับ อ่านว่าอะไร ริวกะคุง ริวกะคุงนั่นเองนะครับ โอเค ผมขออ่านลายมือคุณใหม่แล้วกันนะครับอีกรอบนะครับเป็นการทวนนะครับ สายที่3นะครับคนแรกม้าเฉียวนะครับ คนที่2ครับโฮลี่แกนเชอร์ครับคนที่3เดลสเปซ คนที่4โค้ชโซลิเตอรี่นะครับคนที่5 Source of Player และคนที่6ครับ
Source of Player
เรียวกะคุงโอเค
โอเคครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการแบ่งสาย
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง ใครที่จะแข่ง รอบไหนได้จับคู่สำหรับ รอบ Survivor เนี่ย ก็รู้เราก็จะรู้แล้วว่าใครแข่งกับใครบ้างแต่ว่าเราจะไปประกาศติดต่อไปอีกทีว่าให้มาแข่งในวันไหน
ครับ
นะครับ ส่วนแบบทีมเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปทำการยัดชื่อ
จัดชื่อใส่ตาราง
ใส่ตารางนะครับแล้วเราจะประกาศว่าใครที่แข่งกับใครก่อนในรอบอาทิตย์นั้นนะครับ
ครับก็
แล้วก็เราจะติดต่อว่า ใครที่สามารถมาแข่งใน
stream ของเราได้
ช่วง stream ได้บ้างนะครับแล้วเราจะประกาศทั้งหมดอีกทีหนึ่ง
ครับส่วนข่าวสารเกี่ยวกับ
โอเคครับ
Battle Royale พวกกิจกรรมคะแนนหรือว่าตารางการแข่งขันเนี่ยติดตามได้จากเว็บ
ครับ
Elsword ของเรา
ครับก็ไปที่หน้าเว็บไซต์
ครับก็ไปที่เว็บไซต์นะครับก็หน้าข่าวนี่แหละ
นะครับ โอเค
ครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งก็จะมีบน Facebook เดี๋ยวเราจะ
บน Facebook
โพสต์ให้เพิ่มไปด้วยอีกช่องทาง
นะครับซึ่งใครมีข้อสงสัยอะไรก็ไปโพสต์หรือไม่ก็จะพิมพ์ลงไปใต้คลิปนี้นะครับใครจะบอกชื่อว่าอ่านผิดนะอะไรเงี้ยก็มาบอกไว้กันไว้นะครับ
ได้ครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จบ
โอเค ก็สำหรับเท่านี้
แค่นี้นะครับข้างหลังเราจะเป็นตาราง
ตลาด
โอเคครับ ก็โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ